เราไม่ได้อยู่บนโลกคนเดียว ความสำเร็จล้มเหลว ล้วนมีส่วนมาจากคนรอบข้าง ผู้คน และก็สิ่งแวดล้อมที่ผลักดัน ในช่วงหลังโควิดเนี่ยเรา manifest ขอให้ได้กลับไปสักการะพระเจดีย์ชเวดากอง
We sway there in all the
ขอให้ได้พบเจอครอบครัวของเพื่อนในย่างกุ้ง ที่ไม่ได้ไปนานถึง 4 ปี แล้วก็ยังโชคดีมากที่ได้ไปร่วมงานฉลองมงคลสมรส
Lonesome dove, folded on the lawn chair in all the colors.
การได้ไปเยี่ยมที่ทำงานเก่า ที่ดูเหมือนจะร้างแล้วก็แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวอยู่เลย อย่ารอให้ถึงเวลาที่เราไม่มีโอกาสที่จะได้เจอกันอีกครั้ง
Nowhere fast when the garden won't stop.
ปีนี้ตั้งเป้าที่จะไม่ซื้อเสื้อผ้าใหม่เลย ได้ไปเรียนเวิร์กช็อปตัดเย็บเสื้อใช้เอง แล้วก็นำเสื้อผ้าเก่ามาดัดแปลงกลายเป็นชุดที่เราภูมิใจ นอกจากจะแสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ทำให้เรารู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ในสิ่งที่มีอยู่รอบๆตัว ความสุขที่ไม่ได้ต้องการอะไรพิเศษ แค่ร่างกายเดินได้ วิ่งหายใจได้อย่างปกติ ครบ1ปีของการตรวจพบโรคประจำตัว จากวันนั้นเรายังคงต้องดูแลร่างกาย เพื่อรักษาความปกติให้ยืนยาว นาฬิกาทรายในชีวิตของเรามีเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าเหลืออยู่เท่าไหร่ ชีวิตของเราเหมือนอัลบั้มภาพ คือการสะสมความทรงจำที่ไม่ใช่สิ่งของ เป็นความทรงจำดีๆ ที่จะติดอยู่ไปชั่วชีวิต แต่สุดท้ายแล้วเราจะจำไม่ได้หรอกว่าเราขับรถอะไร แต่งตัวแบบไหนในช่วงเม็ดทรายสุดท้าย ขอบคุณความฝันที่ไม่มีวันหมดอายุ และขอบคุณตัวเองที่พาไปในหนึ่งในความฝันนั้น การไปฝึกสติวิปัสสนา 10 วันโกเอนก้าเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดของปีนี้ การฝึกสติเป็นการเฝ้าดูความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่ตัดสินทำให้การเห็นโลกภายนอกที่สงบแล้วก็ชัดเจนยิ่งขึ้น มันช่วยให้จัดการความคิดและความรู้สึก ที่เกิดจากสิ่งภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ดีขึ้น